สวัสดีครับพวกผมนายลูกเจี๊ยบนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงใบไม้นะครับของ 25 hours นะครับ ก็เพลงนี้จริงๆคอร์ดจะเป็นคอร์ด A นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไปศึกษามานะครับ ผมรู้สึกว่าต้นฉบับเขาจะเป็นการใช้ capo ในการหนีบที่ช่องที่2นะครับ จากนั้นเขาจะจับเป็นคอร์ด G คอร์ดจะมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีคอร์ด G คอร์ด B minor B minor 7 ก็ได้นะครับ แล้วคอร์ด A minor แล้วคอร์ด C ส่วนท่อนฮุกจะเป็นคอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบตีคอร์ดแล้วร้องเพลงก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ต่อไปมาดู intro กันเลยนะครับ intro จะเป็นการ picking ค่อนข้างจะมีความยากอยู่นะครับ ก็ต้องฝึกกันหน่อยนะครับ ถ้ามี capo เราจะนับเป็นอย่างนี้นะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ เราจะจับวิธีการจับก็คือสายที่ 6 ช่องที่ 3 สายที่ 5 ช่องที่ 3 นะครับ จับแค่ 2 สาย จากนั้นเราจะ picking เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ ผมจะแบ่งเป็นท่อนไปนะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือผมจะบอกเป็นสายนะครับ 6 5 4 3 2 3 4 อีกรอบนะครับ 6 5 4 3 2 3 4 ฝึกแค่นี้ก่อนนะครับ ฝึกให้มันคล่องก่อนนะครับ ก็ฝึกอยู่แค่นี้ก่อนนะ จนคล่องเลยนะครับ จากนั้นเราจะจับเหมือนเดิมนะครับ สายที่ 6 ช่องที่ 3 สายที่ 5 ช่องที่ 3 แต่เราจะเพิ่มนิ้วชี้เข้ามา นิ้วชี้เราจะมีการเล่นเกี่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ก็คือเราจะกดไว้ก่อน สายที่ 3 ช่องที่ 2 จากนั้นเราจะ picking อย่างนี้นะครับ ถ้าช้าๆมันก็จะงงๆหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นกดไว้เลยนะครับ 5 3 4 5 3 3นี่เกี่ยวออกนะครับ นิ้วชี้เกี่ยวออก แต่ผมจะบอกเป็นเกี่ยวนะเอาใหม่ 5 3 4 5 เกี่ยว จากนั้นให้ดีดสายที่2นิ้วชี้ปล่อยแล้วนะครับ สายที่2แล้ว3 4 5 3เราจะ ขึ้นรัวๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ5 3 4 5เกี่ยว 2 3 4 5 3จากนั้นให้เราฝึกแค่นี้ก่อนนะครับก็ ไอ้ตรงเกี่ยวนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะเร็วมากมากๆเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เกี่ยวอาจจะโดนสาย2ด้วยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ มันจะประมาณนี้ครับ ต้อง ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับมันก็จะยากๆหน่อยนะครับก็จะสับสนนะครับ ขนาดผมก็เหมือนจะงงๆนะครับสอนช้าๆก็งงๆเหมือนกันนะครับ ต่อไปจากนั้น เล่นรวมๆนะครับจากท่อนที่1ท่อนที่2ผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราจะมา เล่น แบบนี้นะครับผมเล่นให้ดู เอาแค่นี้ก่อน เราจะจับที่สายที่6เห็นไหมครับเราจะจับลักษณะตรงนี้อยู่ตลอดเลยนิ้วกลางนี่แทบจะอยู่ตลอดเลยนะครับจะเป็น อย่างเงี้ย สายที่6ช่องที่3สายที่5สายเปล่าแล้วตบนิ้วชี้เข้ามาที่ช่องที่2จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีดสายที่4สายเปล่าแล้ว ดีดอีกรอบหนึ่ง นะแล้วก็ตบนิ้วนางเข้ามาที่ช่องที่4นะครับสายที่4จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมสายที่4ดีด2รอบนะครับสังเกตนะครับ ดีด สายเปล่าแล้วก็ดีดอีกรอบหนึ่งก็ตบ นิ้วนางเข้ามาที่ช่องที่4สายที่4จากนั้นดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็ดีดสายที่4ช่องที่4นะครับเนี่ยที่เรากดไว้อยู่ มันจะต่อเนื่องได้ แล้วก็ เอานิ้วนางออกนะครับสายที่4สายเปล่า รวมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราแยกฝึกอีกนะครับก็คือฝึกท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3จากนั้นก็ค่อยๆเอามาเล่นรวมๆกันนะครับ ต่อไปท่อนสุดท้ายนะครับท่อนที่4จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นการเล่นที่สายที่5นะครับช่องที่2แล้วก็ดีดสายที่4สายเปล่า แล้วก็ดีดปล่อยนิ้วชี้ออกแล้วดีดสายที่5สายเปล่า แล้วก็ตบเข้ามาที่ช่องที่2สายที่5นะครับจะเป็นอย่างนี้ นะ ดีด2รอบนะครับดีดรอบหนึ่งแล้วสายเปล่าแล้วก็ดีดอีกรอบหนึ่งแล้วตบนิ้วชี้เข้ามาที่ช่องที่2จากนั้นก็ดีดที่สายที่4สายเปล่า แล้วก็เอานิ้วนางมากดที่สายที่4ช่องที่4นะครับ แล้วก็ดีดสายที่3รวมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับช้าๆ ประมาณนี้นะครับแล้วมันจะเล่นแบบนี้ประมาณ2รอบนะครับแล้วเราค่อยเอามารวมกันนะครับ วิธีจับรวมก็คือท่อนที่1คู่กับท่อนที่2ส่วนท่อนที่2ส่วนท่อนที่3คู่กับท่อนที่4จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อนที่1ก็เราก็เอาฝึกแค่นี้ก่อน อันนี้ก็คือท่อนที่1กับท่อนที่2รวมกัน จากนั้นท่อนที่3เอาใหม่นะครับ มันจะรวมกันนะครับจะเป็น แล้วก็มาต่อท่อนที่2แล้วเราก็ฝึกรวมๆกันเลยทั้งหมด ฝึกให้มันคล้องจองกันก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาติดประต่อกันนะครับ แล้วผมจะเล่นช้าๆนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ อ้าวโทษทีครับเล่นผิด ก็คือ เราจะมาจบที่คอร์ด G นะครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนะครับแล้วก็สับสนด้วยนะครับเพราะเพลงมันค่อนข้างจะเล่นเร็วแล้วมาสอนช้าๆก็ ผมเองก็ยังจะสับสนอยู่นะครับยังไงก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ขอให้ เราพยายามก็ผมคิดว่าได้นะครับมันก็ คงไม่ยากเกินความพยายามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับก็ดีมากเลยนะครับเผื่อจะมีคลิปหน้ามาสอนอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ